สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะทำอาหารกินก่อนไปทำงานจ้าเพื่อนๆ จะจะจะยำจ้าวันนี้จอยจะยำ ยำ หมูยอจ้าหมูยอใส่ปลาหมึกจ้ะนะ ก็มีปลาหมึก หมูยอจอยกำลังลวกอีกรอบจ้ะ อันนี้เป็นหมูยอของ ของที่นี่จ้ะนะจอยก็ซื้อจากร้านจีนมาจ้ะ แต่รสชาติก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็ปิดไฟได้ละเพราะว่าจอยแค่ลวกเขาจ้ะนะ จอยก็จะมีพวกผักใส่ก็นี่จ้ะ หอมหัวใหญ่ แครอท แล้วก็มะเขือเทศต้นหอมผักชีจ้ะ พริกจ้ะพริกตำ แล้วก็ ไอ้นี่จ้ะอันนี้ก็คือ แป๊บนึงเพื่อนๆอันนี้คือไอ้นี่ยะไอ้ผงยำจ้ะนะผงยำบ้านเรานั่นแหละจ้ะผงยำรสดีจ้ะไอ้รสดีนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิด แต่จอยจะทำให้ดูจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ใส่พริกลงไปจ้ะพริกที่เราตำนี่แหละ ที่เราโขลกเอาไว้นะ อยากกินอะไรแซ่บๆมันจืดปากจืดคอเพื่อนๆเอ้ย ใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้ะ ปลาหมึกจอยก็ลวกแล้วจ้ะนะ ทำกินเองทำแบบง่ายๆจ้ะ หมูยอจ้ะลวกไปละ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้ววันนี้จอยจะมาพูดกับคำถามยอดฮิตที่เพื่อนๆถามกันนะเพื่อนๆนะเกี่ยวกับการขายอาหารของจอยจ้ะนะ ตัวจอยทำอาหารเสร็จเดี๋ยวจอยจะ บอกคร่าวๆเนาะคือก็ไม่คร่าวแล้วก็บอกหมดแล้วแหละว่า ราคาเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ถามอาหารแป๊บหนึ่ง จอยไม่ค่อยเพิ่มเติมอะไรนะเพื่อนๆนะไม่เติมน้ำตาลไม่เติมอะไรเพราะว่า มันรู้สึกว่ามัน มันมันโอเคแล้วอะรส รสดีเนี่ยจ้ะ อาจจะเติมแค่น้ำปลาอะไรประมาณเนี้ย กับแบบมะนาวอะจ้ะนะ นี่ใส่ลงไปจ้ะ ทำกินกับน้องแอนจ้ะ น้องไม้จะกินก็กินได้จ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไป อันนี้ไม่ได้ทำขายนะเพื่อนๆทำกินเอง ถ้าจอยทำขายจอยต้องใส่ถุงมือจ้ะ ทำกินเองไม่ต้องใส่ เผ็ดมากเลยเพื่อนๆเอ้ยเผ็ดจ้ะ ใส่มะนาวลงไปจ้ะ มะนาวก็ไม่มีน้ำเพื่อนๆ ไม่เป็นไรจ้ะ ประมาณนี้ช่างมันน้ำปลานิดนึง มีกุ้งก็ใส่กุ้งนะเพื่อนๆนะ ใส่ผักลงไปจ้ะ นี่จ้ะ มาจ้ะ มาถึงนาทีสำคัญเนาะ จอยจะมาตอบคำถามยอดฮิตนะเพื่อนๆ คำถามแรกก็คือ จอยขายชุดละเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ขายชุดละเท่าไหร่ ไม่มีการตวง เหมือนกับตวงตาชั่งเหรออะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะ แล้วก็จ่ายภาษีไหมอะไรประมาณนี้เนาะ จอยก็เอาคำคำถามสุดท้ายก่อนเนาะเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับภาษีเพื่อนๆ ที่อังกฤษเราจะทำเราจะทำอะไรก็ช่าง ถ้ามีเงินเข้าธนาคารเราจ้ะนะ ถ้ามีเงินเข้าธนาคาร เราต้องบอกเขาจ้ะนะเหมือนจอยทำอาหารจอยก็ต้องบอกเขาจ้ะนะ แล้วก็จะเก็บทุกอย่างที่เป็นใบใบเสร็จหรือบิลที่เราซื้อของจ้ะนะ เราต้องเก็บเอาไว้ เพราะเราต้องไว้เสียเสียเอ่อ tax ต่อปีจ้ะนะ เราต้องเสียเสีย tax ด้วยเพื่อนๆเสียภาษีนั่นแหละนะ จอยเสียภาษีจ้ะจอยไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกเอาไว้ก่อน อันนี้ข้อข้อแรกนะ ข้อที่สองนะ ไม่ตวงเหรอไม่ตวงไม่ไม่ไม่ชั่งเหรอว่ากี่กรัม จอยไม่ชั่งจ้ะนะ จอยจะเอาแบบว่าจอยสะดวกแบบไหนจอยจะทำอย่างนั้นจ้ะ เพราะเราแค่คิดแค่ว่าแม่ค้าอยู่บ้านเราเพื่อนๆเขาเคยเขาเคยชั่งไหมเขาก็ไม่ค่อยชั่งนะเขาก็คือเขารู้ปริมาณอยู่แล้วน้ำหนักมืออยู่แล้วจ้ะนะ จอยก็ทำตามที่ว่าจอยถนัดน้ำหนักมือจ้ะจอยไม่ไม่ไม่มานั่งเสียเวลาตวงกี่กงกี่กรัมนะเพื่อนๆนะเพราะการตักของเราเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเท่ากันหมดนะ ไก่อย่างละสองสามทัพพีก็สามทัพพีเท่ากัน น้ำแกงก็เท่ากันจ้ะนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการตวงปริมาณกรัมหรอกเพื่อนๆนะ ถ้าเราทำจนชินแล้วอ่ะมันไม่มันมันก็ไม่แตกต่างจากสำหรับจอยนะ เอาแต่เอาที่ว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหนทำแบบนั้น จอยถนัดแบบนี้นะ แล้วก็ คำถามที่แบบฮิตที่สุดเนาะ ที่จอยนั่นนะ ที่จอยเห็นนะขายชุดเท่าไหร่ขายยังไงอะไรประมาณเนี้ย จอยก็ต้องเขียนเอาไว้เพื่อนๆนะ ครั้งแรกที่จอยขายครั้งแรกนะ ที่ว่าจอยขายเนี่ย แกงเผ็ดจ้ะนะแกงเผ็ดไก่นะ red curry นะนะ จอยวันนั้นจอยขายสิบสี่กล่องนะสิบสี่กล่อง ชุดจอยจอยขายเป็นชุดนะเพื่อนๆนะชุดละสิบห้าปอนด์ ชุดละสิบห้าปอนด์ ตกเป็นเงินไทยก็ ห้าร้อยหกสิบบาทจ้ะนะสิบห้าปอนด์คูณสี่สิบเพราะจอยคิดเป็น rate ของ Super Rich นะเพื่อนๆนะจอยไม่คิด rate เงินตามธนาคารทั่วไปนะ จอยจะคิดเงินตาม rate ของ Super Rich นะที่แลกเงินที่ ตาม airport อะจ้ะนะ ตกชุดละห้าร้อยหกสิบบาทจ้ะนะ ข้าวแล้วก็ แกงจ้ะกินได้สองคนนะ วันนั้นจอยทำทำสิบสี่ชุดนะสิบสี่ชุดรวมเป็นเงินของของที่นี่ก็สองร้อยสองร้อยสิบปอนด์จ้ะนะ เป็นเงินไทยก็แปดร้อย แปดเอ้ยแปดโทษทีเป็นแปดพันสี่ร้อยจ้ะนะ สิบสี่เกาะสิบสี่ชุดแปดพันสี่ร้อยก็ถือว่าเยอะจ้ะพอจอยลงทุนไปมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพื่อนๆนะจอย บางคนบอกว่า ไม่กลัวเจ๊งเหรอ กลัวเราไม่ได้กำไร ถ้าสิ่งไหนที่จอยทำแล้วไม่ได้กำไร หรือขาดทุนจอยไม่ทำเพื่อนๆนะ แต่ถามว่าจะเอาเกินเอาเกินตัวเราเกินราคานะเพื่อนๆนะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะ จอยก็ไม่ทำจ้ะนะ จอยทำในสิ่งที่ว่าจอยพอจะจอยชาร์จจอยรู้ว่าจอยได้กำไรจ้ะนะ จอยรู้จอยได้กำไรจ้ะจอยถึงทำเนาะเพราะจอยไปซื้อของจอยก็ไปซื้อตรงที่ว่า เป็น member จอยไปเป็นสมาชิกของเขาอยู่แล้ว เราก็ไปซื้อมันก็ได้ราคาถูกจ้ะเพราะว่าแฟนจอยเขาก็มีกิจการของเขา เขาก็มี member card ที่ว่าสามารถไปซื้อของแล้วได้ส่วนลดเยอะนะเพื่อนๆนะอันนี้คือจะบอกเอาไว้ก่อนว่า ไม่ขาดทุนจ้ะนะไม่ต้องกลัวจ้ะถ้าใครดูคลิปนี้จบก็จะรู้เนาะ ครั้งที่สองนะงวดที่พ่อจอยเพิ่งขายได้สองครั้งเพื่อนๆนะเพิ่งทำสองครั้ง ครั้งที่สองแกงเขียวหวานกับผัดบะหมี่ไข่นะบะหมี่ไข่จอยขายกล่องละสิบปอนด์จะสิกล่องละสิบปอนด์ก็ประมาณ กล่องละเท่าไหร่เดี๋ยวจอยคิดในมือถือแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะจอยลืมจอยเป็นคนขี้ลืมตอนเนี้ย สิบ คูณ แป๊บหนึ่งเพื่อนๆโทษที กล่องละสี่ร้อยบาทจ้ะนะ กล่องละสี่ร้อยบาท สำหรับบะหมี่ไข่นะที่ผัดอ่ะกล่องละสี่ร้อยบาทจ้ะ จอยทำหกกล่องก็หกกล่องก็ หกสิบปอนด์เนาะหกสิบปอนด์ก็ประมาณ จอยต้องคิดเองนะเพื่อนๆนะ แป๊บหนึ่ง ก็ประมาณหกสิบปอนด์ก็ประมาณสองพันสี่จ้ะนะสำหรับบะหมี่ไข่หกกล่องสองพันสี่จ้ะ ส่วนแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานนี่สิบสี่สิบสี่กล่องก็สิบสี่กล่องนะสิบสิบสี่กล่องรวมทั้งข้าวก็เป็น เป็นชุดอะนะสิบสี่ชุดก็เป็นเงินอังกฤษก็ สองสองร้อยสิบปอนด์นะจ๊ะนะ นั่นแหละจ้ะ ก็ชุดเท่ากันกับแกงแกงแกงเผ็ดนั่นแหละจ้ะแต่งวดนั้นรวมกันไปแล้วนะบะหมี่กับแกงเขียวหวานงวดนั้นที่จอยทำมันก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบปอนด์จ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อลงทุนอะไรแล้วไงเพื่อนๆนะเพราะหนึ่ง ไอ้นี่ก็มีละกล่องเราก็ซื้อมาทิ้งไว้แล้วมันก็พอนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องซื้อกล่องทุกงวด กล่องนึงเราก็ออเดอร์ตามเว็บไซต์ไหนมันถูกๆนะ มันก็ อยู่ได้นานจ้ะ วันนั้นก็ ถ้า สองร้อยเจ็ดสิบเนาะก็ถ้าเป็นเงินถ้าถ้าเป็นเงินนะเป็นเงินไทยนะก็หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทจ้ะนะงวดที่สองถามว่าขาดทุนไม่ขาดทุนจะไม่ต้องกลัวนะ แล้วหลายคน อยากให้จอยมาแบบว่ามานำเสนอเกี่ยวกับการทำยังไงการค้าขายจอยไม่เก่งเรื่องนี้จอยแนะนำให้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะที่อยู่อังกฤษหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ช่าง ให้แนะนำให้ไปศึกษาด้วยตัวเองจ้ะนะจอยไม่สามารถที่จะมานำเสนอเรื่องกฎหมายของเขาได้เพราะว่ากฎหมายเขาเปลี่ยนแปลงทุกปีจ้ะนะแล้วแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่และแต่ละเอเรียจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ จอยแนะนำให้เพื่อนๆไปศึกษาด้วยตัวเองจ้ะ การจะทำอะไรต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจ้ะจะได้ไม่ต้องมานั่งโทษคนอื่นภายหลังเนาะให้เรียนรู้ด้วยตัวเองให้ศึกษาด้วยตัวเอง ผิดถูกอะไรขึ้นมาจะได้รู้ได้แก้ไขได้จ้ะไม่ต้องมานั่งฟังคนที่ว่าเราทำอย่างเงี้ยมานั่งดูทำตามจอยอะไรเงี้ยอย่าจ้ะนะให้ไปศึกษาเอาเองศึกษาด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วคุณจะซึมซับมันเข้าด้วยตัวเองจ้ะว่ากว่าจะได้แต่ละอย่างมันยากขนาดไหนกว่าจะผ่านมาอะไรเงี้ยนะว่าเขาทำอะไรบ้างให้เป็นศึกษาเอาเองจ้ะนะ นั่งอยู่บ้านก็ดูศึกษาไปเลยจ้ะนะ มีเวลาก็ศึกษาไปเลยนะขนาดจอยจอยยังต้องศึกษาจะศึกษาไม่ใช่ว่าปีสองปีนะเพื่อนๆนะจอยศึกษามานานมากแล้วจ้ะนะแต่ยังไม่อยากทำไงเพราะว่ากฎหมายที่เนี่ย นะเข้มงวดจ้ะ จะขายอะไรจะทำอะไรเขาเข้มงวดนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆสมัยก่อนเพื่อนๆก็ทำอาหารขายสิจอยจอยทำอาหารเก่งทำขายสิ เพื่อนๆมันทำอะไรง่ายๆแบบแบบนั้นไม่ได้จ้ะทำอะไรแบบที่แบบอยากจะคิดทำอะไรก็ทำอยากจะขายอะไรก็ขายมันมันทำอย่างที่เราคิดไม่ได้นะมันต้องไปตามกฎระเบียบของประเทศที่เราอาศัยอยู่จ้ะนะ เพราะว่าคุณไปแบบทำขายโดยที่ไม่มาบอกเขาปัญหาขึ้นมาเขาก็เรียกภาษีย้อนหลังเยอะนะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่อะไรง่ายๆจะทำอะไรก็ต้องคิด ต้องศึกษาให้รอบคอบนะอันนี้จอยก็ตอบทุกอย่างแล้วนะเพื่อนๆนะจอยก็ ก็ไม่มีอะไรจะตอบแล้วนะเพื่อนๆก็บอกแล้วว่าขายชุดยังไงขาดทุนไหมก็ไม่ขาดทุน ช่างไหมก็ก็ทำตามที่จอยสะดวกอะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยก็ไม่ได้มานั่งขายของอย่างเดียวเนาะจอยก็ทำช่วงที่จอยอยากจะทำจอยก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะนะ แล้วก็หลายคนถามว่าขายให้คนไทยไหมจอยไม่ได้ จุดลูกค้าจอยไม่ได้ทำขายให้คนไทยจ้ะจอยส่วนใหญ่จอยจะขายให้ ฝรั่งจ้ะนะเพื่อนฝรั่งนี่แหละนะเป็นกลุ่มจ้ะนะเป็นกลุ่มๆแล้วก็เพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีคนไทยมาซื้อจ้ะนะคนไทยเขาทำกินเองเป็นเพื่อนๆนะเขาทำกินเขารสชาติของเขาเขาก็ถูกปากของเขานั่นแหละนะแต่ส่วนใหญ่ของจอยนี่จะเป็น คนต่างชาติจ้ะ เพื่อนๆเนี่ยแหละเพื่อนๆโทษทีกินยำเลย เพื่อนๆนี่แหละจ้ะนะ ได้จ้ะ ก็ทำก็ก็สนุกดีจ้ะนะทำในวันหยุดของเราเนาะวันวันธรรมดาเราก็ทำงานตามปกติเนาะไปทำงานกลับบ้าน ทำงานบ้านเข้าสวนมั่งเดินมั่ง คือก็ไม่ได้มีเวลาหยุดอะจ้ะนะบางคนก็น้อยใจว่าทำไมไม่ตอบคอมเมนต์ก็ต้องเข้าใจด้วยจ้ะจอยไม่ได้มานั่งทำ YouTube อย่างเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะจอยทำ YouTube ด้วยทำงานประจำด้วยทำงานบ้านด้วย ทำสวนด้วยดูแลครอบครัวด้วยจ้ะนะ นั่นแหละจ้ะมีเวลาก็ตอบไม่ได้ยิงไม่ได้จองหองอะไรทั้งนั้นเลยจ้ะนะคือคนเรามัน เวลาส่วนตัวมันแทบจะไม่มีเพื่อนๆเนาะนั่นแหละจ้ะยังไงจอยก็ขอบคุณทุกคนนะเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูทั้งคนที่ติดตามจอยและคนไม่ได้ติดตามก็ยังแวะเวียนเข้ามาดูเนาะเพื่อนๆเนาะให้ความสนใจในการทำอาหารไทยในต่างแดนจอยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากจ้ะที่ที่สนใจในเรื่องการทำอาหารเนาะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ